รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในพร้อมนายอาวุธวงศ์สวัสดิ์รองอธิบดีกรมการค้าภายใน นายปรัชญา นราธิชาติผู้อำนวยการกองบริหารมาตรการลดค่าครองชีพลงพื้นที่เยี่ยมประชาชน ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต สิบแปด สี่มุมเมือง ที่ศูนย์กีฬาชุมชนห้วยขวาง เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เคหะชุมชนห้วยขวาง เขตห้วยขวางกรุงเทพโดยกำหนดจัดงานจำนวน สี่ ครั้งตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา รัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรี ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี โดยงานครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์กีฬาเคหะชุมชนห้วยขวาง เขตห้วยขวาง และครั้งที่สามจะมีขึ้นในวันที่ สามถึงห้า มิถุนายน ณ บริเวณสนามฟุตบอลเคหะชุมชนร่มเกล้าเขตลาดกระบังและครั้งที่สี่ วันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน ณ ศูนย์กีฬาบางขุนเทียน การเคหะชุมชนธนบุรี สาม เขตบางขุนเทียนครับ
ภายใต้งานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนสี่มุมเมืองนะครับ
ครับ
เรามีการจัดทั้งหมดสี่ครั้ง
อ่า
สี่มุมเมืองมุมเมืองที่หนึ่งจัดไปแล้ว
แถวนนทบุรี
เมื่อสองสัปดาห์ที่ก่อน
ครับผม
นะครับที่เซ็นที่ลานเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
ครับ
นะครับอันนั้นขายดีมากนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านไปเปิดงานเองเลยนะครับเพราะว่าเป็นดำริของท่านที่ท่านต้องการที่จะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับนำสินค้าเนี่ยเป็นพันๆรายการเลยนะครับมาลดราคาอย่างวันนี้ลดสูงสุด
อืม ครับ ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
กลุ่มท้ายก็จะเป็นกลุ่มสินค้าโอท็อปนะครับตอนนี้ก็โอท็อปก็มีตั้งแต่ผ้า
อืม
ชุดไทยผ้าไทย
นี่เลยครับ
นะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมียาหม่อง
ครับ
นะครับทาถูทาถู
อ๋อ
นะไพล แล้วก็อีกลูกประคบสารพัด
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าโอท็อปนะครับก็จะมาหาซื้อได้ที่งานนี้
อืม ครับ
นะครับที่นี่เรามีถึงสองร้อยกว่าบูธนะครับ
คือน้องหนุ่มจาก
ครับก็มียี่ห้อชั้นนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหยันวอยุนนะครับโลซ่านะครับแม่ปนอพันท้ายนรสิงห์นะครับอีกหลายยี่ห้อเลย
อืม
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ